สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมอยู่ที่ โรงเรียนอนุบาลช้างน้อย จะพาท่านมาชมและมาพบกับผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ครับ สวัสดีครับผู้อำนวยการครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับกับผมนายชื่นฤทธิวงศ์ครับ ผู้รับอนุญาตและผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลช้างน้อย ซึ่งตั้งอยู่บ้านเลขที่ 541 ถนนพัฒนา ตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุงนะครับ ก็โรงเรียนอนุบาลช้างน้อยเปิดสอนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2535 นะครับ เปิดมาได้ เกือบ 30 ปีแล้วนะครับ ก็มีลูกศิษย์ลูกหามา หมื่นกว่าคนนะครับ สำหรับปีนี้ปีพุทธศักราช 2563 นะครับ โรงเรียนก็เปิดสอนตั้งแต่ชั้น เนอร์เซอรี่ ชั้นเตรียมอนุบาล อนุบาล 1 ถึงอนุบาล2อนุบาล 3 มีนักเรียนทั้งหมดก็ 110 คนนะครับ มีคุณครูและครูพี่เลี้ยง 10 คนนะครับ โรงเรียนเรามีสโลแกนว่า โรงเรียนร่มรื่นสะอาดปลอดภัยเด็ก พัฒนาการตามวัยครูเอาใจใส่ลูกหลานนะครับ อัตลักษณ์ของที่นี่เด็กที่นี่จบจากที่นี่ต้องว่ายน้ำเป็นเล่นน้ำได้และพัฒนาการตามวัยนะครับ เรามีกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ การสื่อสารตามภาษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะครับ แล้วก็เสริมทักษะชีวิตในเรื่องของ การว่ายน้ำแล้วก็กีฬาเทควันโดนะครับ โรงเรียนมีจุด เน้นอยู่ 6 นเรียกว่า 6 น นที่ 1 ก็นักเรียนจะต้องว่ายน้ำเป็นนะครับทุกคน นที่2เนี่ยเด็กต้องดื่มน้ำทุกชั่วโมงนะครับ เพื่อช่วยสร้างความสดชื่นให้กับนักเรียน และนที่3เนี่ย เด็กจะต้อง ดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำทุกชั่วโมงนที่3นที่4เนี่ยเด็กจะต้องนะโมก็คือสวดมนต์ไหว้พระนะครับนะโมตัสสะนะครับ เด็กเนี่ยที่นี่จะ กรวดน้ำกรวดน้ำย่อ แล้วก็แผ่เมตตาได้ทุกคนนะครับ แล้วก็เด็กจะต้องมีการนั่งสมาธินะครับ นั่งสมาธินอที่ 5 และนอที่ 6 นะครับ ปลูกฝังเรื่องคุณธรรมคือมีน้ำใจนะครับ เพราะฉะนั้นลูกหลานที่นี่เราปลูกฝังพื้นฐานชีวิตให้เด็กได้ส่งเสริมการพัฒนาเด็กทั้ง 4 ด้านนะครับ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และสติปัญญา เพื่อให้เขาได้เป็นคนดี เป็นคนเก่งในโอกาสต่อไปครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ฟังแล้วก็ประทับใจนะครับ ถ้าท่านสนใจจะนำลูกหลานมาฝากเรียนที่นี่ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ติดต่อได้ยังไงครับ
ติดต่อได้ก็เดินเข้ามาเลยครับ ติดต่อที่นี่เราเปิดได้ตลอดเวลาวันเสาร์ทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการ หรือก็ติดต่อทางผ่านทาง Facebook Live ก็ได้นะครับ ของโรงเรียนทางเพจของโรงเรียนทางเว็บไซต์โรงเรียนก็มี แล้วก็มีโทรศัพท์นะครับ 61 611 6 616 541 นะครับ หรือเบอร์ของกับผมก็ได้ครับ 081 542 0927 นายชื่นฤทธิวงศ์นะครับ ก็ยินดีเชิญทุกท่านมาเป็นครอบครัวโรงเรียนบานช้างน้อยครับ
ครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ